สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ vemsee IP Camera การจัดการบริหารแจ้งเตือนดูแลคุณนะครับ วันนี้บริษัท vemsee เทคโนโลยีกรุ๊ปจำกัดนะครับ จะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็น กล้องวงจรปิด Digital Wireless Camera นะครับ and DVR นะครับ ชื่อรุ่นของเราก็คือเป็น AS W04 DIY นะครับ ชุดนี้นะครับจะ ประกอบไปด้วยกล้อง 4 ตัวนะครับ เป็น Wireless ทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ แล้วก็จอมอนิเตอร์ขนาด 7 นิ้วนะครับ จอมอนิเตอร์ขนาด 7 นิ้วตัวนี้เนี่ย ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายนะครับคำว่าติดตั้งง่ายในที่นี้หมายความว่า เราสามารถเสียบไฟให้กับตัวกล้องนะครับ แล้วเอาไปติดตรงที่ตำแหน่งที่เราต้องการ ส่วนจอมอนิเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนจอมอนิเตอร์กับกล้องนะครับ ระยะห่างกันจะอยู่ที่ประมาณ 30 เมตรในที่โล่งนะครับ ส่วนตัวกล้องเองเนี่ยครับก็คือจะมีอินฟราเรดด้วยในตัวนะครับ ภาพอินฟราเรดเนี่ยก็คือจะเป็นภาพขาวดำนะครับ มีอินฟราเรดด้วยในตัว ทีนี้เนี่ยการใช้งานง่ายในที่นี้หมายความว่าพอเสียบไฟปุ๊บให้กับตัวกล้อง ภาพจะแสดงผลที่มอนิเตอร์เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องเซตค่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ส่วนตัวเครื่องเองเนี่ยนอกจากเสียบอะแดปเตอร์โดยการจ่ายไฟแล้วเนี่ยยังมีแบตเตอรี่สำรองที่เป็นลิเธียมนะครับอยู่ที่ตัวเครื่องด้วย อันนี้สามารถรองรับได้อยู่นานถึง 3 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เราจะนำเสนอก็คือ ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย ราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้เนี่ย ชุดเซ็ตกล้อง 4 ตัวเนี่ยเหมาะกับแบบไหน ก็คืออาจจะเหมาะกับบ้านทาวน์เฮาส์ที่หลังไม่ใหญ่มาก สามารถติดกล้องได้สัก 4 ตัว สามารถดูหน้าบ้านหลังบ้าน ในครัวหรือในบ้านนะครับ แล้วก็ตามพวกร้านค้าทั่วไปร้านเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับที่ต้องการติดกล้องวงจรปิดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากติดง่ายๆ ที่ไม่ต้องเดินสายให้มันยุ่งยากมากมาย ตัวนี้ครับตอบโจทย์สำหรับลูกค้าประเภทนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกที่เป็นทาวน์เฮาส์หรือแม้กระทั่งเป็นร้านของชำร้านโทรศัพท์ พวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับ ใช้งานง่ายจริงๆนะครับ โอเค ทีนี้ หากสนใจสินค้า product ตัวนี้เนี่ยเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 02-868-8881 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งก็คือ 02-868-7771 หรือจะเข้าไปที่ www.vemsethailand.com นะครับ ถ้ายังไงผมขอฝากบริษัท vemsee เทคโนโลยีกรุ๊ปไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ